น้องลิซ่าเป็นแบบนี้เผยอย่างตรงไปตรงมาในสายตาครีเอเตอร์วิดีโอ เผย วาย จี เข้มงวดแบบนี้ สวัสดีชาวบริงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาดูความน้องลิซ่าในสายตาคนอื่นๆดูบ้างค่ะ เวลาที่จะไปทำงานนะคะ ว่าจะบ่งบอกไปทิศทางไหนกันบ้าง ทางด้านครีเอเตอร์วิดีโอนะคะ ของบุการีได้เผยว่าน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK ค่ะ สาวน้อยมหัศจรรย์จากประเทศไทยของเราจากบุรีรัมย์ค่ะ หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK เป็นคนที่ถ่อมตนมืออาชีพ ความน้องลิซ่าเป็นนักร้องไอดอลที่มีความสามารถอันหลากหลาย และหลายคนที่เจอน้องก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องในทุกๆฝ่ายเลยนะคะ เราก็มักจะได้ยินเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องลิซ่านิสัยดี น่ารัก เป็นกันเอง ถ่อมตน และมืออาชีพมาก เมื่อเร็วๆนี้ทางด้านครีเอเตอร์วิดีโอได้เปิดใจถึงประสบการณ์ที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าค่ะ ของงานบุการี ก็พวกเขาได้เริ่มต้นเขียนว่าผมประทับใจลาลิสามาก เธอเป็นมืออาชีพมาก โดยประโยคเหล่านี้ค่ะ ก็มีหลายประเด็นที่เกิดความสงสัย อย่างแรกเลยก็คือทาง วาย จี Entertainment จะไม่ยอมให้พวกคุณโพสต์ เผยแพร่เนื้อหาลงบนออนไลน์เด็ดขาด ทางที่ค่ายยังไม่อนุมัติ วาย จี จะควบคุมและจำกัดศิลปินเป็นพิเศษ ประเด็นต่อมาก็คือเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถถ่ายภาพไอดอลเวลาที่อยู่บริเวณด้านนอก เพราะแฟนๆจะติดตามไปทุกที่ และสุดท้ายนะคะ ทางครีเอเตอร์ได้เผยว่า ถึงแม้ว่าลิซ่าจะโด่งดังไกลไปทั่วโลก แต่เธอก็ยังถ่อมตนและจดจ่ออยู่กับงานของเธออย่างมืออาชีพมาก ด้วยประโยคเหล่านี้นะคะ กับสามประเด็นที่มีความสงสัย น้องลิซ่าเป็นมืออาชีพจดจ่ออยู่กับงาน มีความถ่อมตนและมืออาชีพที่สุด ต่อมาก็คือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะสามารถถ่ายคลิปวิดีโอของไอดอลค่ะ ที่อยู่บริเวณด้านนอก แฟนๆก็อาจจะทราบกันมากแล้วนะคะ เวลาที่แฟนคลับได้เจอนะคะ ส่วนมากก็คือเออจะถ่ายภาพไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ส่วนมากก็คือน้องลิซ่าก็จะน่ารักนะคะ ก็จะเก็บของจากแฟนๆค่ะ ให้ลายเซ็นหรือถ่ายรูป รวมไปถึงเวลาที่มีแฟนคลับมาขอกอดน้องลิซ่า น้องลิซ่าก็จะให้กอดเลยนะคะ เผยแพร่เนื้อหาบนออนไลน์ค่ะ ก็โพสต์ไม่ได้ทางที่ค่ายยังไม่อนุมัติ ก็จะควบคุมและจำกัดศิลปินเป็นพิเศษ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรื่องราวค่ะที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าที่แอดนำมาฝากชาวบริงทุกคนในคลิปนี้ค่ะ